เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซอยเบทคุณผู้ชมมาวันนี้นะเอามาแปดร้อยอีกแล้วนะวันนี้มาแบบเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆวะ <laughs> แตกนิดแตกหน่อยก็มาทบกันไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมดูซิว่า รวมแล้ววันนี้ห้าเกมเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะคุณผู้ชมมาดูกันนะ ไป คลิปนี้จะขาดทุนหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ที่ทำมานี่คือหายหมดเลย <laughs> เกือบหมดนะคุณผู้ชมถ้าคลิปนี้ขาดทุนนะอย่าขาดเลยแล้วกันเฮ้ยเข้าเลยอ่ะเข้าเลยปะล่ะคุณผู้ชมเอาว่ะนะโอ้โหไม่ขาดทุนแล้วครับนะไปถึงพันสองก็พอแล้วนะไปเลย <laughs> มา ไปถึงพันสองเลยพี่น้องไป คุณผู้ชมเข้าอย่างเร็วว่ะคุณผู้ชมโคตรเอาเจมาเออแต่วายมาเจช่องแรกมาปะเนี่ย เออคุณผู้ชมสวยว่ะโอ้โหแล้ววายเรียงกันขนาดนี้ อือหือเข้ามานะแตกต่อปะล่ะนะจบเท่านี้นะคูณสิบเข้าไปสองร้อยสิบห้าว่ะนะ โอ้โหคอมโบแบบมินิมอลเข้าไปนะคุณผู้ชมเป็นไงแต่มันคูณสิบไงประเด็นอะ <laughs> มาคุณผู้ชม วันนี้อย่างขึ้นนะคุณผู้ชมสวยครับนะตัวอะไรตัว เอ เนี่ยนะโอ้โหไม่ได้แตกว่ะนะได้เป็นตัวสีฟ้าท่านี่ นะจะถึงพันสองไหมเนี่ยพี่ พี่ชาย น้องสาวพี่สาว พี่สาวครับ พี่สาวครับ พี่สาวครับส่งผมผมถึงพันสองเลยครับ เออคุณผู้ชมนะแตกไปนะตึกตักตึกตักว่ะจังหวะหัวใจใหม่ฮะมาเถอะนะ โอ้ยโอ้โหจบเลยนะคุณผู้ชม อ้าว นะคอมโบหน่อยคอมโบหน่อยพี่เออสวยงามนะคุณผู้ชมไปถึงพันสองคุณผู้ชมแตกเข้าไปนะ โอ้โหอะไรต่อมาเนี่ยไม่มีต่อเลยนะจบเลยคุณผู้ชมอีกที่หนึ่งแตกเข้ามาแตกเลยนะคุณผู้ชมนั่นแหละถึงพันสองคุณผู้ชม <laughs> ส่งถึงพันสองจริงด้วยว่ะนะคุณผู้ชมเอาว่ะเก้าสิบสองบาทเฮ้ย โอ้โหห้าร้อยเจ็ดบาทนะคุณผู้ชมถึงพันสองเฉยคุณผู้ชมอย่างเอาอ่ะ โอ้โหแล้วมันคลิปสุดท้ายแล้วไงนะช็อตเด็ดกีฬาดังไม่มีแต่ไม่เป็นไรได้กำไรก็พอ <laughs> เขาเรียกว่าแตกห้าคลิปรวดคุณผู้ชมนะโอ้โหไปเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะลาดีกว่า <laughs> ได้กำไรรวมกันทุกคลิปนี่โอ้โหเป็นพันแล้วมั้งวันนี้เท่าไหร่วะนะ บิกินี่แตกเท่าไหร่วะนะคุณผู้ชม หกร้อยหรือเปล่าห้าร้อยหกร้อยคือประมาณสี่ร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับทุกคลิปอะนะห้าคลิปห้าสี่ยี่สิบสองพันนะวันนี้ไม่ต่ำกว่า สองพัน กำไรนะเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันเจอกันใหม่นะบาย